แม่อีหยังตอมข่อยอ้าย แม่อีหยัง
จัก ยังไม่ละ เป็นตัวมันเผิ่งบ่จัก
ตะไคร้แต่สองดอก
เผิ่งตัวนั้น โอ้
ได้อยู่อ้าย
นี่
แข็งอยู่บ่ สองดอก มาอีกดอก ดอกใหญ่จ้ะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ
โอ้ มันเลยเผิ่ง
พ้อกันในป่าคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าๆ จ้ะ ตี 5 จ้ะ มาไต่เห็ดไข่ลองเบิ่งแล้วจ้ะ ไม่ใช่อีกดอกหนึ่งนะ อีกดอกหนึ่งคุณจ้ะ
สามดอก สามดอก สี่ดอก
จีหน่อยมันกำลังปรุงตัวนี้ไอ้
เอ้า เป็นยังไงเนี่ย
เอ้า มันคือหลายให้ละบินตอมนี่นะ กูกินกือไง ต้องหอยทาก ได้บ่ได้
ไหน
จีหน่อยมันจ้ะ
มันเลี้ยงกินเลยสิ
อีกจีหนึ่งนี่พี่ไอ้ มันคือเก่าอยู่มื้อนี้
กินเนี่ยเนาะ
โอ้ หายไปเบิดละ หายไปเบิดละ เหลือแต่ขาบ่นี่ ไปลุ้นกันต่อนะจ๊ะว่าเฮาสิได้หลายบ่มื้อนี้
โอ้ ใครอยู่มาแล้วก็มาผ่อเนาะ
จ้า แม่น
หลายอยู่ทางนี้เนาะ
นะ แถวนี้วะ อาจจะหลายอยู่ข่อยว่า
ฟังกันเขาเคยเอาหั่น
บ่เห็นดอก
สิบ่มีคนมาเท่าดอก ฟังกันดอกงามเด้อ ฟังกันเนาะ
แม่นอ้าย
โอ้ย
ตอมดีหลายติ
โอ้ย มันเคยตอดอะ
โอ้ หนีไปใส่เนาะ ดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ ดอกงามอีกแล้วจ้ะ เห็ดไข่เขียว
เห็ดนี่คือดอกบ่ค่อยหนาเด้อ
ดอกบางเนาะ คันถืกน้ำแล้วเปื่อยเลย ได้ดอกตุ่มๆ เสียละดีอ้าย ดอกตูมจ้ะอีกดอกหนึ่ง
กุมภาครับเนาะ
นี่เขาเจ้ามาไต่ก่อนเขาเนาะ ไข่ขาวอีกดอกหนึ่งจ้ะ
กลางห้างเนาะ ว่าละเขาเจ้ามาไต่ก่อนเขา
<laughs> มาสวยตี 5 แล้วแม่ ก่อนเฮาสิบ่ได้
โอ้ย ขอเด้อ มันจุ่มปุด
กำลังเลีย
เอา โอ้ย ดอกบักใหญ่งามๆ เลย
แม่นเนาะอ้าย ตอนนี้เต็มตาไว้ขนาด อยากถ่ายรูปไว้ดิ ดอกนี่งามแท้ พุ่นน่ะ พี่น้อง เอ้ย ดอกนี่
ขายาวคนโหลดเลยนะ
จ้ะ หมานอยู่ดอกพี่น้องจ้ะ ยัง เนี่ยกำลังกินอยู่เนี่ย เห็นบ่
มันจะดอกงามเนาะ มันจะดอกงาม ไปทางหุ่มกันกิน
<laughs>
ขอ ขอ
โอ้ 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 ตื่น เห็ดไข่เขียว
แกงแล้วตัวนี้
แกงแล้ว ย่างประมาณชั่วโมงหนึ่งเฮานะ
อ่ะ งามเลย บาน โอ้ ดอกนี้ก็เก็บกินมานี่
โอ้ ดอกตูมจ้ะ
ดอก
มีแต่เห็ดไข่เขียวเนาะอ้าย
แม่น
งามๆ เลยจ้ะ
ถึงๆ หมดแล้ว เป็นเห็ดไข่ขาว บ่เลย
เฒ่าหรือยัง จับเบิ่งตัว โอ้ ดอกบางใหญ่เนาะ
ได้อยู่
คันแม่นอันตูมก็สิกำปั้นพุ่นแหละเด้อ แม่นบ่อ้าย
แม่น มันน่ะ
นั่นละ ดอกงามๆ จ้ะ งามๆ ดอกอยากเฒ่า
อ่ะ ไปที่เก่าละ
แกงอะไรอยู่เนาะอ้าย
โอ้ เป็นห้างเนาะ
มีแต่ขาบ่ หัวจุปูอยู่
อีกดอกหนึ่งอะ
ดอกตูมดอกนี้งามจ้ะ มันหม่องเก่าหั่นบ่
หม่องเก่า เออ ดอกบานล่ะ เนียนนี่นี่
เนียนเสือนบ่
เนียนได้กี่หน่อยมันเต็มอยู่
อ๋อ โอ้ นี่กี่หน่อยบ่ เอาก็เอาจีใหญ่ก่อน จีน้อยเอาไว้มื้อหน้า
เนียนเลย
เนาะอ้าย เปื้อนขี้ดินแน่เนาะ
คันย่างถืกปองเลี้ยงกันที่เลย
<laughs> ได้รถบ่
ได้รถนั่นแหละ ย่างถืกปองก็บ่พอเด้อ
เฮ็ดก็ได้ หายากอยู่มื้อนี้ ได้หลายอยู่เด้อ ย่างชั่วโมงกว่าๆ จ้ะ ย่างไปย่างมาก็มาพ้ออีกดอกจ้ะ
งามไหม
ดอกงามๆ อ้าย ไข่ นี่ดอกใหญ่จ้ะ ได้บ่น้อดอกนี้อ้าย อยากเปื่อยแท้
จังหวะ เปื่อยบ่เนี่ย
โอ้ บ่คือ
มันกินไป แข็งอยู่ทางนี้
แข็งอยู่ ได้บ่ ขาแข็งบ่
ไปปิ้งมื้อนี้ก็ขอท่าอยู่แหล้ว
ขอท่าก็เอา ให้อีกดอกหนึ่งอยู่พู้นจ้ะ เอาอ้าย ดอกนี้มันได้อยู่ดอก งามๆ อีกแล้วจ้ะ
เอา
จ้า มาเบิ่งยอดเห็ดมื้อนี้ที่ได้ที่หมานมื้อนี้จ้ะ ไปชั่วโมงกว่าๆ จ้ะ <laughs> ฟ้าวมาสามนานะจ้ะ นี่ล่ะ นี่เห็ดตะไคนะ นี่เห็ดถ่านสามสี่ดอกจ้ะ เห็ดถ่านใหญ่ มื้อนี้เฮาไปภูพระบาทเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดกะห่างๆ อยู่ดอกจ้ะ กะยังบ่หลายปานใด ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ